ยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็เป็นวันไหว้สารทจีนนะ แล้วก็เป็นวันเดียวกันกับวันทำบุญข้าวประดับดินนะ ซึ่งก็เป็นวันที่แบบซ้อนกันเลยยูก็เลยไปทั้งวัดนะ แล้วก็มาไหว้เจ้าด้วยนะ ซึ่งโหทุกคนโชคดีนี่มีธูปแบบ1กิโลนะธูปหอมนะธูปหอมไหว้พระแบบ1กิโลคือก็จะเป็นถุงซิปล็อกนะ คือถือถุงเนี้ยธูป1กิโลไปทุกที่เลยนะไหว้พระในบ้าน ไหว้พระนอกบ้าน ไหว้ที่วัด ไหว้ที่ศาลเจ้า ไหว้ที่ โอ้โห อยู่วันนี้คือ1ถุงนี้นะ1ถุงเนี่ยแบบโอ้โห มันมีความรู้สึกว่าสะดวกมากเลยนะ แล้วก็ธูปก็กลิ่นหอมมากด้วยนะ แล้วก็ธูปนะจริงๆ คือจะมี3ขนาดนะ แต่ว่าธูปนี่คือยูใช้ธูปขนาดมาตรฐานนะในการจุดธูปเพราะว่าเราจะตั้งของไหว้ทั้งหมดเร็วเกิน ก็จะแบบว่ายังตั้งของไม่เสร็จหรืออะไรแบบนี้นะ ก็เลยใช้ธูปแบบ ขนาดปกตินะ ซึ่งแบบขนาดสั้นหรือขนาดกลางนี่คือเอาไว้ไหว้แบบเร็วๆนะ แต่ว่าถ้าทำพิธีเราก็จะใช้ขนาดแบบธรรมดานะ ซึ่งธูปนะเป็นธูปอันนี้นะก็จะเป็นธูปของโรงงานผลิตเองนะ ธูปนะก็จะมีแบบ3ขนาดนะ คือขนาดแบบขนาดกลางเนี่ย28เซนนะ ขนาดเล็กนะ20เซนนะ แล้วก็ขนาดมาตรฐานอันนี้ที่ใช้อยู่คือ32เซนนะ ซึ่งก็ใช้ถุงแบบเป็นถุงซิปล็อกทุกคนเอาขึ้นรถแล้วก็โอ้โหตระเวนนะ จุดธูปแล้วก็ไหว้ตามที่ต่างๆค่ะในถุงก็จะมีธูปตัวเลขนะให้1อันต่อ1ถุงนะคะซึ่งก็อันนี้นะทุกคนเป็นกลิ่นกำยานนะกลิ่นกำยานเนี่ยจะมีความรู้สึกแตกต่างกับน้ำหอมเลยเพราะว่าเหมือนเป็นกลิ่นเปลือกไม้หรือว่าเวลาที่เราเข้าป่าลึกหรือไปเจอต้นไม้ใหญ่ๆบรรยากาศในป่านะมันจะหอมสดชื่นนะเราจะมีความรู้สึกว่ามันสดชื่นมากนะซึ่งเวลาจุดนะควันก็ไม่เยอะด้วยนะก็อันนี้นะไปจุดได้ทุกที่เลย ค่ะอยู่วางธูปเอาไว้ในรถหรือว่าในห้องแอร์หรือในห้องที่ว่าปิดมิดชิดนะกลิ่นหอมทุกคนคือมีความรู้สึกเหมือนอยู่ในป่านะ <laughs> ทั้งที่แบบมันมีความรู้สึกว่าอยู่กับธรรมชาติมากเลยนะสำหรับธูปหอมรุ่นนี้นะลองไปใช้กันดูนะแบบคือตั้งไว้เฉยๆยังไม่ทันจุดอะก็ยังหอมนะแล้วกลิ่นหอมนี่คือไม่ใช่กลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมนะไม่ใช่กลิ่นหอมแบบฉุนมันเป็นกลิ่นหอมธรรมชาตินะซึ่งก็สามารถเนี่ยไหว้ทั้งเจ้าที่นะ ค่ะวันนี้ก็แบบธูป1ดอกนะที่เขาเรียกว่าไหว้ผีนะไหว้ตามสามแยกสี่แยกนะก็ไหว้กับของกินไหว้กับอาหารนะแล้วก็สามารถมานี่บูชานะธูปแต่ละดอกนะหมายถึงจำนวนของดอกนะก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันนะคือทุกคนดูควันนะ ควันจะแบบว่าไม่ได้เยอะมากนะที่สำคัญคือมันมีกลิ่นหอมนะซึ่งอันนี้นะวันนี้คือไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ไหว้ผีเขาเรียกว่า เวลาที่ไหว้ผีหน้าบ้านใช่ไหมคะธูปหนึ่งดอกหรือตามสามแยกสี่แยกนะ ที่เราผ่านหรืออยู่หน้าบ้านนะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ก็แล้วแต่ว่าใครไหว้กันยังไงนะ ซึ่งมันเป็นวันที่เขาเรียกว่าทำบุญข้าวประดับดินเนี่ยคือเขาจะเอาอาหารเนี่ยนะไปตั้งตามพื้นนะคะก็คือธูปหนึ่งดอกนะ ซึ่งก็การไหว้พระพรหมนะก็มีการจุดธูปหลายแบบนะ จะจุด 3 ดอกก็ได้ 9 ดอกก็ได้ หรือตามหน้าที่มีแบบ 16 ดอก 39 ดอก 36 ดอก 19 ดอกอะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็แต่ละความเชื่อก็เอาที่เราสะดวกก็ได้นะ ก็อันนี้นะจะให้ดูว่าควันธูปนะทุกคนมันจะไม่เยอะมากนะ แล้วก็การจุดธูปถ้ามันไม่มีควันเลยอะเราจะมีความรู้สึกว่ามันขาดอะไรไป จุดในห้องแอร์หรือจุดที่อื่นมันไม่มีควันก็เพื่อสุขภาพนะ ค่ะที่บ้านยูนะไหว้หลายที่นะ ถ้าไม่ได้ธูปแบบ1กิโลนะคือไม่พอจุดเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีแบบ1กิโลนะต้องมีแบบว่าไว้สัก2-3ห่อเลยนะ ถึงจะพอแบบว่าจุดไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษถึงจะไหว้ครบทุกที่นะเพราะว่าไหว้หลายแห่งมาก